ทำสำเร็จ จะสำเร็จธรรมได้อย่างไร บรรยายโดยพระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
ขอบรรยายธรรมเรื่อง ความสำเร็จ สำเร็จหรือไม่สำเร็จท่านก็ไม่รู้ เพียงเห็นการแสดงออกในกรรม ของแต่ละคน ท่านอาจตกใจ หรือทึกทักเอาเองก็ได้ว่า แล้วเราล่ะ จะสำเร็จได้อย่างไร ถ้าเราหวังในคุณเบื้องสูง เราก็รู้ว่ามันไม่ใช่ จะเป็นของง่ายอะไรนักหนา สำหรับผู้ศึกษาน้อย ถ้าได้ศึกษามากให้เข้าใจ และทำตามได้ถูกต้องแล้ว มันไม่มีอะไรยากเลยสำหรับผู้สนใจ และแก้ไขได้ทุกประการ เพราะเราก็รู้ว่าธรรมเป็นปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์หาประมาณไม่ได้ มิฉะนั้นถ้าท่านไม่ไปตีความหมายเอาเอง ที่ทำให้บ้านเมืองสังคมและสิ่งแวดล้อม อันเป็นเหตุให้เห็นกันอยู่ทุกวัน เพราะทำตามอารมณ์อันไม่เข้าใจท่องแท้ในเหตุผล ในคำสอนสิ่งที่ดีและวิเศษสุด เช่นคำสอนพระพุทธองค์ ถ้าเอามาพิจารณาหาปัจจัย และเอาความจริงในการปฏิบัติแล้วป่านนี้ คงมีพระอรหันต์เยอะแยะ แต่เดี๋ยวนี้จะหาใครที่ปฏิบัติตามคำสอนอย่างแท้จริงนั้น หายากมาก ถ้าจะว่าไปแล้วไม่มีเลยก็ว่าได้ แต่ก็ไม่ประมาทนะส่วนมากก็มีเยอะแยะอยู่ เพราะผลของการทำสมาธิได้ยากนั่นเองถึงมีคนปฏิบัติมากก็ลำบากอยู่ไม่ถึงแก่นแท้ถึงรากของความเป็นจริง แค่เข้าไปสัมผัสก็อวดดีอวดเก่งกันไปทั่ว ตั้งแต่โจมตีกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง แค่ศีลข้อที่4ข้อเดียวยังปฏิบัติกันไม่ได้เลย ก็เพราะอะไร เพราะพอผลสมาธิเกิดนิดๆหน่อยๆก็แสดงตนเป็นผู้เข้าใจทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้ว ตามคำสอน ในพระไตรปิฎกถ้าเข้าใจแล้ว อย่ามัวช้าเป็นหนอนตำรา อมความรู้อยู่เลย ความรู้นั้นเป็นสัญญาความจำ เป็นสิ่งที่ลำบากที่จะปฏิบัติได้ เพราะความรู้นั้นเป็นมีดสองคม เมื่อใช้ไม่เป็นมีดนั้นก็ต้องฟันตัวเอง ผู้ฟังจงเข้าใจวัตถุสิ่งของ ตามความหมายของเราในปัจจุบันนี้ เป็นสิ่งที่ปิดหูปิดตา เป็นวัตถุมารที่ให้ผลไปในทางเสื่อม เสื่อมจากคำสอนจากการปฏิบัติอย่างมากมาย เช่นเอาความหมายของการทำดีมาตีความหมาย ในการพูดเล่น พูดล้อเลียนพูดเพ้อเจ้อ พูดอุกฤษถ้าพูดคำว่าลามกแค่นี้ก็โห ฟังไม่ออกแล้วหมิ่นประมาทสงสัยในคำสอน เพราะพอเริ่มปฏิบัติก็เห็นนั่นเห็นนี่ มีความรู้เกิดในญาณนั้นญาณนี้ ลงทรงลงองค์ทักทายได้แม่นยำทำฤทธิวิธีปฏิหาร รักษาคนป่วยหาย คุณไสยดำ มนต์ดำ ทำมนต์ให้คมขลัง เล่นของมีคมอมมีดอมไฟไปได้ทั้งหมด ก็เข้าใจว่าวิเศษสุดแล้ว เลยปิดบังทางญาณวิเศษ ที่พระพุทธเจ้ามี เมื่อเก่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้ว จะไปได้ดีมาจากไหน ก็ดูตัวอย่างเทวทัตนะ มีมาแล้วในประวัติมากมาย เพราะปาฏิหาริย์ต่างๆแสดงได้เป็นปัจจตัง ไม่ได้แสดงพร่ำเพรื่อ ให้ผู้คนธรรมดาเห็นเป็นสิ่งบังมาร ไม่ให้อวดดีให้มารเห็น เพราะฉะนั้นมารที่นี้ก็คือสิ่งที่จะกลืนธรรม ไม่ให้ปัญญาธรรมเปิด ในความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้สูงขึ้นเลยไม่มี ก็มีแต่ปัญญามารเปิด เลยเกิดความโลภความหลง มันเป็นมหันตภัยอย่างมหาศาล ในผลและหนทางที่จะถึงฝั่งสำเร็จได้โดยเร็ว เพราะเข้าไม่ถึงองค์ฌานองค์สมาธิ อันเป็นทางสูงสุดของทางพระพุทธศาสนา บางคนดูถูกฌานสมาธิ ดูถูกว่าสมาธิหลับหูหลับตาหลงฤทธิ์หลงฌานต้องเอาวิปัสสโกเป็นพระอรหันต์แห้ง ไม่ต้องมีฤทธิ์ถูกทางแล้วคิดตามอารมณ์ ที่คิดว่าปฏิบัติง่ายได้ง่ายเลยไปกันใหญ่ จะตัดกิเลสได้ง่ายกันอย่างไรเมื่อไม่มีอารมณ์ที่เกิดบันดาลฌานและญาณที่สูงสุดที่เหนือจากมนุษย์ธรรมดาจะมาดับกิเลสได้ ขอถามท่านหน่อยว่า ถ้าท่านไม่มีอิทธิวิชาในจิตที่เหนือความโกรธโลภหลงได้อย่างอุกฤษเข้าฌานเข้าสัญญาเวชนิโรธข่มญาณที่หลงไหลไปอยู่นั้น เข้าสัญญาเวชนิโรธเพิกสินญาณจิตไหนมันติดอยู่ตรงไหนตรงไหน เมื่อจิตไม่มีอารมณ์ฌานข่มเอาไว้ แล้วท่านจะไปสำเร็จในการข่มบาปได้อย่างไร มันไม่ต่างจากคนธรรมดามันจะทำได้ได้อย่างไร เมื่อมีโมหะโทสะอวิชชามืดบอดปิดบังอย่างแน่นหนา จะเอาจิตคนธรรมดาที่ไม่ได้ฝึกสมาธิ ไม่ได้ฝึกวิปัสสนาญาณทำดี ในฌานในญาณใน ฤทธิวิชา ของสมาธิที่เหนือมนุษย์ธรรมดา ทำได้แล้ว จึงจะมีการชนะมารในตนได้หรือนอกตนได้ อยู่เหนือมารเหนือกรรมได้ จิตใจอารมณ์ใดไม่ได้ฝึกฝน เหนือคนธรรมดาแล้วอย่าไปคิดฟุ้งอยู่เลย ว่าจะเข้าถึงสิ่งวิเศษได้ง่าย เป็นของยาก ยากมากเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่พูดมาเป็นความรู้ปัญญาท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ของคนทุกคนหมดแล้วมันปิดสนิทเพราะวัตถุมารโลกจึงเจริญ เจริญในทางเสื่อม ผลิตของใช้เครื่องบำรุงกิเลสมารเยอะแยะ แต่ไม่หาทางผลิตในสิ่งพระพุทธเจ้าให้ความรู้ไว้ ถ้าผลิตพัฒนา พระพุทธศาสนาให้ถูกทางจริงถึงจะผลิตในทางคำสอนก็ตาม ก็เข้าข้างมารอยู่ดีนั่นเองเพราะอิทธิพลกิเลสมารเข้าปิดบังมาก วัตถุดิบคือตัวคนเป็นเครื่องมือ คือทำการงานในคำสอนในการปฏิบัติให้เจริญ แต่กลับผลิตสิ่งต่อต้านกับคำสอน ให้เจริญมาอย่างมากมายสิ่งที่ออกกฎหมายมา สิ่งที่ควรทำได้นั้น หรือสิ่งที่ทำนั้นๆไม่อำนวยความสะดวกการโฆษณาการจูงใจ การเปลี่ยนแปลง การทำให้ก้าวหน้า ออกประกาศข่าวตามผลประโยชน์ของตัวเองอิทธิพลในทางมีมลทินมีมากขึ้น จนยากกับการที่เอาชนะได้เพราะประชาธิปไตย ตามใจว่า มันทำให้ยุ่งยากเลยเกิดผลไม่ดีต่างๆตามมา ด้วยความมีผลวิเศษ ยากในการที่จะแก้ไข การตามใจตัวเองนั้น เป็นประชาธิปไตยของตนเอง ถ้าประชาธิปไตยตามความ มีเหตุมีผล เราก็จะมีความดีเกิดขึ้นเยอะ หนึ่งถ้าออกบวชก็กลัวพลเมืองไม่มี เพราะให้เหตุผลว่าไม่มีคนทำงานพัฒนาประเทศ สองถ้าปฏิบัติกลัวหลงทาง สามปฏิบัติแล้วพระเต็มบ้านเต็มเมืองไม่เห็นได้อะไรอ้างไปต่างๆนานาเพราะเครื่องป้องกัน เหตุเกิดไม่มี ก็เลยลุกลามไปจนถึงที่สุด เลยเป็นสิ่งทำลายเป็นสิ่งผลิตอยู่ในตัวเดียวกัน สร้างขึ้นด้วยมือลบด้วยเท้า จะว่าไปก็เหมือนปัญญาไม่มี แต่กลับมีปัญญามาก เพราะตัวปัญญามารกับปัญญาธรรมมันเป็นธรรมมาร ธรรมตรัสรู้ไม่ ทำอะไรมาปัญญามารก็คอยกั้นการกระทำอันนั้นเลยเศร้าหมอง เลยเจริญยากเข้าถึงได้ยาก เพราะพระอรหันต์จึงเกิดได้ยากแค่พูดว่าหูทิพตาทิพมารมันก็บอกว่า เป็นไปไม่ได้หรอกอยากอวดอุตริ เลยหูทิพตาทิพนั่นฌานนั้นสมาธินั้น การกระทำแบบนั้นผิด หูทิพตาทิพทำให้หลงทางสารพัดที่จะนึก อยากถามจริงว่าถ้าเรามีหูทิพตาทิพจริงๆแล้วจะมีคนปฏิเสธสักคนไหม จะบอกไหมว่าฉันไม่อยากได้ตาทิพย์ จะมีคนบอกสักคนไหม คงบอกได้คำเดียวว่าดีจริงๆใช่หรือไม่ เดาเอาว่ามันเกิดในทางเสื่อมทางเลวแต่การปฏิบัติในทางเข้าใจทางถูกต้องทางยอดเยี่ยม ทางรวดเร็วนั้น ก็มีอยู่ เพราะผู้รู้แล้วอย่างพระพุทธองค์จึงสำเร็จได้ เมื่อสำเร็จแล้ว จึงมาบอกทางให้ ทางนั้นอยู่ที่พูดมาทั้งหมดนั้นในตอนต้น เมื่อท่านจะศึกษาให้ดี มีอริยสัจสี่ หนทางที่ได้ มันไม่ได้ยากยิ่งเหมือนพระพุทธองค์ที่หาไว้ให้ พระองค์เป็นผู้บุกเบิกย่อมยากเป็นธรรมดาเหมือนคนทำถนน กับผู้มาเดินถนน ดูเอาก็แล้วกันว่าใครลำบากให้พิจารณาด้วยเหตุด้วยปัจจัย อย่างงมงาย อย่างงมงายเชื่อคนที่มีปัญญามารอยู่เลยเป็นหนทางกั้นคุณธรรมความดี คือปากมนุษย์นี่แหละ อย่าพูดสรรหาแต่สิ่งใดมาพูดแปล ตีแผ่ให้จิตอ่อนแอ ให้หมดกำลังใจ ให้ตกอยู่ในสภาวะอ่อนปวกเปียก ร้อยอันพันธนาการ ในสิ่งขวางกั้นทางบุญ แค่ศีลห้าข้อ ยังลำบากที่จะปฏิบัติได้เลย เพราะอารมณ์ทางมาร มากเป็นหมื่นโกฏอสงไขย พระยามารสามารถอาราธนาพระพุทธเจ้า ให้เข้าพระนิพพาน ทิ้งพระสงฆ์นิกรสาวก ให้อยู่คำสอนคือพระธรรม เพราะมารเป็นคู่กับธรรม ถ้าไม่มีมารพระพุทธองค์ก็สำเร็จไม่ได้ เพราะถ้าไม่มีชั่วแล้ว ก็จะมี มาจากไหนล่ะความดีเพราะฉะนั้นดีและชั่วเป็นของคู่กัน ฉะนั้นถ้าคนไหนอยากเอาดีก็เอาได้ อยากเอาชั่วก็เอาได้ อยู่ที่ความพอใจ ทางมารก็มีให้เดิน ทางธรรมก็มีให้เดิน พญามาร พระกับมารจึงอยู่ด้วยกัน คือตัวเราเมื่อเราใจดี เมื่อเราใจร้ายใจโกรธ เราจึงเป็นเปรตเป็นมาร ลืมหูลืมตาไม่ขึ้น พาให้ตกนรกทั้งเป็น ทางมารก็ร้าย ทางพระก็แข็งแรง ก็จะสู้กัน สู้กันต่อไปจนกว่าจะมีพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ลงมาตรัสรู้เปลี่ยนโลกใหม่ เป็นแผนใหม่ ตามคำสอนของพระพุทธองค์ของเรา ผู้มีบุญเท่านั้น ที่จะได้รับโปรดผู้มีบุญองค์ใหม่ มิฉะนั้นศีลห้า เป็นสิ่งที่รักษากันได้ทุกคน ศีลห้าเป็นศีลสำเร็จสำคัญ เป็นบ่อเกิดเป็นต้นเหตุที่นำพาให้สำเร็จ ผลประโยชน์เป็นพระอรหันต์ได้ จะดูถูกว่าถือศีลน้อย ฉันไม่ได้รักษาหรอกฉันเป็นผู้เด่นแล้วฉันต้องรักษาศีล227ศีล 84,000 พระธรรมขันธ์ รู้คำสอนทุกข้อ ฉันรักษาศีลได้แล้ว เพราะฉันรู้แล้ว อย่างนี้เป็นไปไม่ได้ ดูถูกครูอาจารย์ ก็วิบัติวิบากจากครูอาจารย์ เห็นครูอาจารย์เป็นหัวหลักหัวตอเลย เพราะฉะนั้น ผู้ดูถูกอารมณ์ฌานอารมณ์สมาธิญาณ จึงวิบัติจากฌานจากญาณ ผู้ดูถูกศีลจึงวิบัติจากศีล ผู้ดูถูกผู้ปฏิบัติจึงวิบัติจากการปฏิบัติ ผู้ดูถูกสิ่งไร ย่อมวิบัติจากสิ่งนั้น หมิ่นประมาทเหยียดหยามดูถูกเลินเล่อ ไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่ฟังคำสอนไม่เข้าใจ ดื้อดึงก้าวร้าว เกิดปฏิบัติตามอารมณ์ชั่ววูบ ย่อมฉิบหายวิบัติจากธรรม เพราะอารมณ์พวกนั้น เป็นอารมณ์ฝ่ายต่ำฝ่ายมารมนต์ดำมืดบอด เป็นทางไปอเวจี ไม่มีทางหลุดพ้นได้เลย แม้อีกร้อยโกฏิกลับกัน แสนโกฏิอสงไขยทุกภพภูมิ ทุกๆจักรวาลทุกๆดวงวิญญาณ ที่หาบหามตัวเองมาเกิดทุกภพทุกชาติ จะเป็นทาสมารหมู่มารบริวารมาร พวกพ้องมาร พยามารตลอดไป ในความลำบากนั้นๆและบาปหนักมากเลย เพราะคำสอนคำตรัสของพระพุทธองค์ มีไว้เพื่อเอาชนะมาร หาทางไปสวรรค์นิพพาน เพื่อพ้นจากทุกข์จากวัฏสงสารของความหลง หาทางออกไม่ได้เลย เป็นทุกข์ตลอดกาล เมื่อมีมารเป็นหัวหน้า เพราะเรา ต้องถูกมารกัดกินกล่อมใจ ให้ทำแต่บาปแต่ความชั่ว ความลำบากตลอดอายุไข ในแต่ละชาติที่เกิดมา มีแต่ความเห็นผิดเป็นถูก เมื่อมีทุกข์เมื่อใด ก็ลำบาก เมื่อนั้น เมื่อสบายมาก็ประมาท ชาติทั้งชาติก็เป็นอยู่ตลอดไป ก็จะเป็นผู้หาทาง เอาของวิเศษเข้าตัวไม่ได้ เพราะเปิดตาทิพย์หูทิพย์ไม่ได้ พอจะคิดไปทำไป หาไปก็มีมารมาพูดให้บอกให้ ก็ถอยใจไป ไม่สู้ไม่เอาทำไม่ได้ เพราะเป็นทาสของมาร เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะเอาของวิเศษเอาความศักดิ์สิทธิ์เข้าตัวได้นั้น จึงไม่หาผู้ช่วย จนกว่าจะถูกใจ คือครูอาจารย์ ผู้ช่วยแบกหาม หาทางช่วยคิดช่วยทำช่วยขัดช่วยเกลา ช่วยปลุกเสก ช่วยแนะนำ ต้องมีผู้ช่วยเป็นกระจกสองทาง จึงสำเร็จได้ การเร็วหรือช้า ก็ให้ไปหาอาจารย์ อาจารย์ต้องดูอุปกรณ์การเตรียมพร้อม ฟอร์มพร้อม ฟอร์มงานให้พร้อม ฟอร์มที่จะเทรนเนอร์บุกเบิก ถากถางให้บรรลุ ถ้าเข้าใจแล้วจะพบของวิเศษจริงๆ แล้วในการพูดบรรยายมาทั้งหมดนี้ มันน่าไม่ถูกใจผู้ฟัง แล้วฟังแล้วง่วงเหงาหานอน ฟังแล้วเหนื่อยเพลียขี้เกียจ บอกว่าเลอะหรือเพลิดเพลินอะไรอาจจะพูดไปเรื่อยๆ เพราะไม่ได้บอกว่า ตาทิพย์หูทิพย์ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนั้นดีอย่างนี้ไม่ถูก แต่กลับแนะนำให้ไปพบอาจารย์ ถ้ายากในการไปพบอาจารย์ ก็ทำนายตัวท่านได้เลย ไม่ต้องไปพบหา ไม่ต้องไปหาหมอดูที่ไหนหรอก ก็คือคนคนนั้นเป็นดอกบัวเหล่าที่สี่นั่นเอง ไม่ต้องหายาแก้ ไม่ต้องหาหมอที่ไหนรักษา หรือหาครูคนไหนไปโปรด หาตำราใดๆอีก เพราะถึงพระพุทธเจ้าก็โปรดไม่ได้อยู่ดี ขอให้ทบทวนตั้งใจเอาว่า จะคิดหาห่วงหาปัญหา รัดตรึงมัดผูกเราไว้ในนรก หรือจะหาทางขึ้นจากนรก เมื่อมีคนยินดีที่จะช่วยแล้ว เมื่อป่วยไม่หาหมอรักษา ก็ รอตายเท่านั้นเอง แน่นอนคำสอนพระองค์ไม่มีเพี้ยน ความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น โลกนี้มีโลกธรรม8ประการ เกิดแก่ เจ็บตาย เป็นทุกข์ของจริงของแท้ พระองค์ไม่พูดปลดมดเท็จ เพราะเป็นพระพุทธเจ้า ผู้เข้าใจทั้งอดีตทั้งปัจจุบัน และอนาคต มีญาณอย่างรู้โลกนี้และโลกหน้า มีความรู้หาประมาณไม่ได้ มีญาณคือปรีชาญาณที่ไม่มีผู้ใดเปรียบเสมือนเทียบได้ ผู้พิชิตมารผู้ตรัสรู้ได้ ผู้เป็นสัพพัญญุตญาณ เป็นครูผู้สอนของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่พึ่งของผู้ทุกข์ยากตกยาก ได้ยากอย่างแท้จริง เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งมวล สำเร็จได้ตามความปรารถนา ถ้าให้พระองค์สอนและทำความเข้าใจตามคำสอนนั้นๆทุกประการ ตอนนี้ ท่านทั้งหลายก็ได้ฟังธรรมบรรยายมา มากพอสมควร แต่ขอให้อดใจไว้หน่อยหนึ่งว่า ถ้าท่านฟังเทปวันนี้จบแล้ว ให้ท่านเตรียมตัวที่บอกขั้นตอนต้น ถ้าท่านเข้าใจคำว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ข้าพเจ้าได้บรรยายมาทั้งหมดแต่ละ ขั้นตอน ตอนต้นถึงจนจบ ท่านคงจะไม่อยากเสียเวลาแม้1 นาที เพราะการสอนที่ถูกต้อง การเรียนที่เข้าใจตามคำสอนนั้น ท่านต้องทำตามเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์โต้แย้งพระพุทธเจ้าโดยเด็ดขาด ถ้ามีอะไรผิดเพี้ยนจากคำสอนแม้แต่นิดเดียว ก็แปลว่าฟาว เป็นโมฆะบุรุษเท่านั้นเอง การที่เราจะมีความเข้าใจได้ง่าย ทำความเพียรให้ถูกต้อง เปิดปัญญาธรรม ให้หูทิพตาทิพจิตทิพกายทิพ ศักดิ์สิทธิ์เดชปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิบุญญาฤทธิ์อัศจรรย์ ตามความหมายของธรรมของพระพิชิตมาร พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มียมกปาฏิหาริย์มากนั้นต้องมีจิตใจกายวาจาเป็นกสิณและเพิกกสิณได้ เข้าสัญญาไว้ใจโลดคำว่ากสิณไม่ต้องสอนในเทปม้วนนี้ เพราะหนังสือภาษา เพราะถ้าฟังเทปม้วนนี้ได้ก็แสดงให้เห็นว่า คนคนนั้นผู้ที่สนใจในแนวทางปฏิบัติย่อมเป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีการศึกษาหมั่นเพียรค้นคว้า ตั้งใจสนใจในการเป็นผู้ใช้ปัญญา ในทางบากบั่นอุตสาหะขันติ บุกเบิกใช้ความมานะอดทน ทำให้มีให้เกิดให้ได้มิฉะนั้น เทปม้วนนี้แผ่นซีดีม้วนนี้แผ่นดีวีดีม้วนนี้ เมื่อฟังไม่ตั้งใจจะไม่เข้าใจ เปิดไปเปลืองไฟไปเปลืองเวลาไปเปลืองสมองฟังไป ฟังไปไม่ปฏิปต่อ จะฟังยังไงก็ไม่เข้าใจหรอกถ้าฟังไม่ค่อยสนใจฟังหาเวลาฟังให้เข้าใจทุกคำพูด เพราะผู้พูดไม่ได้ตีความหมายในหัวข้อเทปออกมาว่าหูทิพย์ทำอย่างนี้ตาทิพย์ทำอย่างนี้เป็นผู้วิเศษทำอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วความหมายคำพูดในเทปวันนี้ ไม่มีพระไตรปิฎกเป็นภาษาบาลีให้แปล ไม่มีคำสอนใดๆในพระไตรปิฎกเป็นภาษาคำสอนที่บอก ให้ถือศีล ให้ปฏิบัตินั่งสมาธิกี่ชั่วโมงเข้าฌานเปิดญาณสมาธิ แล้วอดข้าวได้กี่วันนั่งทำความเพียรเผากิเลส ให้ดับขาดจากอวิชชาสังโยชน์10ทำอารมณ์ในนิวรณ์5ให้ได้จึงจะเกิดทำกี่วันสำเร็จกี่เดือนกี่ปีสำเร็จนั่งแล้วได้อะไร ละได้อย่างไรกิเลสราคะตัณหาผูกพันร้อยลัดสับสนยุ่งเหยิง เยอะแยะไม่ได้พูดแต่ ถ้าชอบแบบนั้นก็ต้องฟังเทปม้วนอื่นๆเพราะเทปม้วนหนึ่งก็ พูดได้หลายอย่าง แผ่นซีดีอื่นพูดแต่ละอย่างก็ต่างกัน แต่จะให้จบในคำสอนเลยไม่ได้ แต่ถ้าจะว่าไปแล้วคำสอนพระพุทธองค์สำหรับนักปฏิบัติแล้ว พูดคำเดียวจบพูดคำเดียวสำเร็จ เพราะคำสอนต่างๆที่สอนมานั้น เป็นแขนงวิชา เป็นปัญญาที่ให้เลือกเฟ้นปฏิบัติเอาว่า อันไหนถูกจริตและไม่ถูกจริตนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่จะให้รู้ว่า สมาธินั้นเปิดญาณหูทิพตาทิพย์หูทิพย์ที่ตัดกิเลสได้ตาทิพย์ที่ตัดกิเลสได้ เจโตปริยานบุพเพนิวาสตญาณที่ดับทุกข์ได้สิ้นเชิง จนตรัสรู้เข้าสู่มรรคผลนิพพาน หรือจะมีญาณมีฤทธิ์ในขั้นนำลองที่สำเร็จขั้นเล็กขั้นน้อยไปเรื่อย ก็เกิดบันดาลโชคลาภ บันดาลความสุข สมาธิ ญาณต่างๆ บันดาลความรู้บันดาลปัญญา บันดาลความดีมีเดชมีฤทธิ์ให้เล็กๆน้อยๆตามทางผ่านก่อนจะได้เป็นพระอรหันต์ ก็แสนจะคุ้ม จะเป็นสุขก็ขอทุกๆท่านจงได้พิจารณาเอาเอง แม้แต่ฉันทวิริยะจิตตวิมังสาทำให้เราสำเร็จมรรคผลนิพพาน ตลอดกาลถ้าเราพยายามพิจารณาข้อธรรมข้อใดข้อหนึ่ง ก็สำเร็จได้ อย่างแน่นอน เจริญสุขทุกๆท่านเทอญ